สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวบันเทิงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับแม่หญิงลีนะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั่นเองนะคะ วันนี้เองวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือเป็นวันเข้าพิธีมงคลสมรสนะคะ ระหว่างพระมหาเทวีเจ้า แม่หญิงลีกับเจ้าหลวงตูนนะคะ พร้อมนะคะ แขกพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ คลับคลั่งไปด้วยทั้งฝ่ายญาติทั้งสองนะคะ ก็ มีเพื่อนๆนะคะในวงการเข้ามาร่วมคับคั่งพร้อมทั้งมี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆเข้าร่วมแสดงความยินดีผ่านทางไลฟ์สดในเพจวีนด้วยนะคะ ซึ่งในขณะที่มีการรดน้ำสังอยู่นั้นนะคะ พระมหาเทวีเจ้านะคะก็ตื้นตันนะคะ เพราะว่าเจ้าหลวงตูนนั้นได้กล่าวว่า จากนี้ไปหลังจากพิธีมงคลสมรสจะดูแลเธอตลอดไป ทำเอาซาบซึ้งตื้นตันกันสุดๆกันไปเลยนะคะ เรียกน้ำหูน้ำตาได้ อ่า เรียกว่าซาบซึ้งประทับใจนะคะ ทั้ง ผู้คนที่ร่วมงานนะคะ สดๆกับแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้านะคะ ร่วมแสดงความยินดีผ่านไลฟ์สดในเพจด้วยนะคะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ในงานแต่งงานของ เจ้าหญิงลีค่ะนะคะ วันนี้เธอก็สวยมากนะคะ เจ้าบ่าวก็ ตื้นตันนะ ว่าดีใจที่มีงานในวันนี้ แล้วก็ชมเจ้าสาวด้วยนะคะว่าเจ้าสาววันนี้สวยมากนะ พร้อมทั้งเช็ดน้ำตาปรางๆนะคะ ดูสิคะ แม่หญิงลีก็ตื้นตันนะคะ คือคงจะตื้นตื่นเต้นด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่าวันนี้ ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะคะ ก็ ทางโซเฟลานิวนะคะ แล้วก็โหนกระสวยนะคะ รวมไปถึง เพจนะคะ ไทม์ไลน์ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอให้ทั้งสองคนนะคะ จง อาอยู่คู่ครองกันนะคะ ตราบเท่านานนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ มีความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็มีเงินนะคะ ล้น ตัวนะคะ ใช้จ่ายอย่างสุขสำราญนะคะ นี่ก็คืออาภาพบรรยากาศนะคะ ทุกๆท่านค่ะ เจ้าสาวก็ถือว่าสวยมากนะคะ หลังจากที่ได้มีการศัลยกรรมมาหมาดๆนะคะ ดูเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าสาวน้ำตาคลอน้ำตาซึมค่ะ ทุกๆท่านค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะนะคะ ดิฉันก็รู้สึกนะคะ ประทับใจนะคะ กับทั้งสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยกับโอกาสที่มีนะคะ เพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะคะ ยากที่จะหาพบได้เจอนะคะ รักบริสุทธิ์จริงๆนะคะ บางคนก็ยังไม่พบเจอด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เจอแล้วก็ขอให้รักษานะคะ รักนั้นไว้นานๆนะคะ ให้อยู่คู่กับคุณนานๆให้เห็นคุณค่านะคะ อย่าปล่อยปละละเลยกันซึ่งกันนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศค่ะ เพื่อนๆแล้วก็แขกในงานก็ขอเข้าร่วมถ่ายรูปนะคะ อยู่เรื่อยๆเป็นระยะๆค่ะนะคะ ธีมงานวันนี้ก็จะเป็นสีชมพู ครีมนะคะ สวยงามค่ะนะคะ ชื่นมื่นนะคะ ยินดีอีกครั้งนะคะสำหรับทั้งสองท่านนะคะ แขกก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคับคั่งมากหน้าหลายตาหลายวงการด้วยกันค่ะดูสิคะแม่หญิงลีตื้นตันมากเลยค่ะอ้าวไม่กล้ามองหน้ากันเลยค่ะนะคะ มองหน้ากันสิคะเอ้ย นี่นี่ก็เป็นช่วงถอดสายมงคลแล้วนะคะ นี่ค่ะก็สื่อมวลชนก็เข้ามานะคะเข้ามาเอ่อถ่ายภาพนะคะเพื่อที่จะทำข่าวกันคับคั่งหนาแน่นนะคะนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่ดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะ และนี่ก็คือภาพขบวนแห่ค่ะนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการตะการตามากตาชมากค่ะแม่นะคะเพื่อนพ้องนะคะในวงการนอกวงการนะคะศิลปินดาราก็คับคั่งเช่นเดียวกันนะคะ
อ่าเฟิร์สหวังกับพี่บอยค่ะ เออ สองหมื่นห้าพันคนดูค่ะ
ว้าว
สักเท่าไหร่ดี
นี่ก็คือช่วงที่จะ
ระดับระดับระดับ
เจ้าบ่าวนะคะ
ระดับเพื่อนเจ้าสาว
ขอเข้าบ้านนะคะขอเข้าบ้านเป็นพิธี
พระมหาเทวีเจ้าต้องอย่างต่ำต้องห้าพัน เออ
การผ่านประตูเงินประตูทองค่ะนะคะถือโดยนะคะ
แรงนะ
น้องเฟิร์สนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe Miss Thailand Universe นั่นเองค่ะนะคะ นี่ สวยงามค่ะนะคะเพื่อนเจ้าสาวก็ก็สวยนะคะการจัดงานก็สวยหรูนะคะ อืม ท่ามกลางนะคะ เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์ขึ้นรัวๆนะคะแล้วก็การกดหัวใจนะคะ ส่งกำลังใจกันอยู่ตลอดครับข้างนะคะอุ่นหนาฝาข้างนะคะ ชื่นมื่นนะคะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้นะคะสุเวลาก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ พระมหาเทวีเจ้านะคะ อย่าวีนสิแม่นะคะ วันนี้สุเวลาก็ฝากนะคะ ข่าวดีๆนะคะ ไว้เท่านี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอย่าลืม